สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มี Safety Breaker อีกแบรนด์หนึ่งนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือ Safety Breaker ของแบรนด์ Nano Electric Product ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทบางบอนพลาสติกกรุ๊ปจำกัดนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อ มอบ Safety Breaker นะครับทั้ง 3 ตัวนี้นะครับมาให้ผมนะครับแนะนำมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับได้รับทราบกันนะครับผม Safety Breaker ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับมีทั้งรุ่นที่มีสัญญาณไฟและไม่มีสัญญาณไฟ และมีแบบกันดูดกันช็อตและแบบชนิดไม่กันดูดนะครับผม ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปเลือกใช้นะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับผม Safety Breaker ของแบรนด์ Nano Electric Product มีให้เราเลือกนะครับตั้งแต่ขนาด 10 แอมป์ 15 แอมป์ 20 แอมป์และ 30 แอมป์อยู่ที่เราเลือกใช้ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการเอา Safety Breaker ไปควบคุมนะครับ คุณสมบัติของ Safety Breaker นะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผมก็คือคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ เป็น Safety Breaker นะครับแบบชนิดไม่กันดูดนะครับผมแต่ว่าจะมีข้อแตกต่างกันจะอยู่ที่ ตรงจุดนี้นะครับผม ก็คือ จะมีทั้งชนิดที่เป็นมีสัญญาณไฟโชว์ก็คือไฟ LED นะครับถ้าเราทำการจ่ายไฟเข้า ตัว Safety Breaker นะครับผมแล้วก็ทำการ on นะครับตัวนี้ก็คือจะมีไฟโชว์สถานะแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีไฟโชว์สถานะนะครับผมก็มีให้เราเลือกทั้ง2แบบนะครับ คุณสมบัติของ Safety Breaker ทั้ง2ตัวนี้นะครับผมนะครับ Safety Breaker หรือสวิตช์ตัดไฟอัตโนมัติเป็นชนิด2 โพ 1E ขนาดที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมก็คือขนาด 20 แอมป์นะครับ มีพิกัดกันทนกระแสลัดวงจร IC อยู่ที่ 1.5 KA สำหรับแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์ AC นะครับ เป็นอุปกรณ์ป้องกันการใช้ไฟฟ้าเกินกำหนดเน้นความปลอดภัยในการใช้งานควบคุมและป้องกันความเสียหายที่จะเกิดจากความผิดพลาดของระบบไฟฟ้านะครับ ใช้สำหรับติดตั้งกับกล่องควบเบรกเกอร์ทั้งแบบลอยและแบบฝังเช่น Nano 401 Nano 401N Nano 407 เป็นต้นนะครับผม เหมาะสำหรับติดตั้งกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านของเราเช่นนะครับเครื่องปรับอากาศปั๊มน้ำเครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำอุ่นหรือป้ายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆทั้งในบ้านพักอาศัยและอาคารต่างๆผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพสูงนะครับไม่ลามไฟปลอดภัย 100% และที่สำคัญนะครับ ตัวก้านโยกนะครับผมตัวก้านโยกของ Safety Breaker ของแบรนด์ Nano Electric Product ผลิตด้วยไนลอน 66 ซึ่งมีคุณภาพนะครับที่เหนียวแน่นมากนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะหักง่ายทนทานอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่าได้ผ่านการทดสอบแล้วนะครับและรับรองมาตรฐาน IEC 60898 นะครับและได้รับรองมาตรฐาน CE นะครับ ส่วน Safety Breaker อีกตัวหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็น Safety Breaker ชนิดกันดูดกันช็อต ที่เราเรียกกันว่า Earth Leakage Circuit Breaker นะครับหรือจะเรียกสั้นๆกันว่า ELCB Safety Breaker ชนิดนี้นะครับก็จะเป็นแบบ 2 โพลนะครับขนาด 20 แอมป์เหมือนกันนะครับ มีพิกัดทนกระแสลัดวงจร IC อยู่ที่ 1.5 KA สำหรับแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์ AC ใช้สำหรับเป็นสวิตช์ตัดไฟอัตโนมัติกันดูดกันช็อตเป็นอุปกรณ์ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับบุคคลที่ใช้ไฟ เมื่อเกิดการรั่วไหลของไฟนะครับก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติทันทีนะครับผม สำหรับ Safety Breaker ELCB นะครับเราจะพบเจอกันบ่อยมากนะครับก็คือจะอยู่ที่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมเครื่องทำน้ำอุ่นทุกตัวนะครับจะมี Safety Breaker ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเอาไปควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านเรือนของเราได้นะครับเช่นเครื่องปรับอากาศ เครื่องซักผ้าเตาไมโครเวฟกาต้มน้ำร้อนอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของตัวเราและบุคคลที่ใช้ไฟภายในบ้านของเราเองนะครับ และวัสดุที่เอามาทำการผลิตนะครับก็เป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูงนะครับก็คือไม่ลามไฟแล้วก็มีความปลอดภัยอย่างแน่นอน 100% นะครับผม ได้รับรองมาตรฐานผ่านมาตรฐานสากล CE และ TUV และผ่านมาตรฐานตามมอก. 2425-2552 นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าของแบรนด์ Nano Electric Product นะครับ ได้ผ่านช่องทางร้านค้าออนไลน์เช่นทาง Shopee นะครับหรือว่าเพื่อนๆสามารถสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้ที่เว็บไซต์ของ nanoproduct.com นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวางลิงก์ของ ร้านค้าออนไลน์แล้วก็เบอร์ติดต่อของ Nano นะครับไว้ที่ใต้คลิปของผมด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจสินค้าของแบรนด์ Nano Electric Product นะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการต่อสายไฟเข้านะครับผมเพื่อทำการทดสอบนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัว Safety Breaker ตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นระบบการทำงานแล้วก็จะทำการเทสระบบดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะต่อให้เพื่อนๆได้รับชมแบบ สองลักษณะนะครับผมอันนี้เราก็ safety breaker ในลักษณะนี้นะครับก็คือเราจะเอามาทำการต่อนะครับเป็นวงจรย่อยนะครับที่ต่อพ่วงมาจากตู้ consumer unit นะครับที่เป็น main หลักภายในบ้านของเรานะครับ แล้วเราก็จะทำการต่อเข้ามานะครับเข้าที่ตัว safety breaker นะครับผมแล้วก็จะจ่ายเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่เราจะเอาไปใช้งานอย่างเช่นตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็จะเอามาต่อเข้ากับตัว มอเตอร์ปั๊มให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อเข้ากับตัว Safety Breaker ตัวที่มี LED นะครับผมโชว์สถานะด้วยนะครับสองตัวนี้ก็คือเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่มี ไฟ แสดงสถานะกับไม่มีไฟแสดงสถานะนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะต่อเข้าตัวนี้ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ผมก็จะทำการต่อสาย neutral นะครับผม เข้าไปที่ busbar ของ neutral ก่อนนะครับ อันนี้ main breaker ของเรา off ไว้อยู่นะครับผม ในการทำไฟทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็ต้องทำการ off ตัว main ไว้ก่อนนะครับเสมอนะครับเพื่อความปลอดภัยอันนี้ผมต่อใช้งานให้เพื่อนๆรับชมแบบง่ายๆนะครับผมนะครับ ผมเอาขึ้นมาทางด้านบนเลยแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ทำการ ต่อ neutral เข้านะครับที่ตัว เบรกเกอร์นะครับ ตามสัญลักษณ์นะครับผม ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น neutral นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเส้นลายนะครับผม เส้นลายเราก็สามารถต่อ นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น Safety Breaker ขนาด 20 แอมป์นะครับผม ลูกที่เราจะมาควบคุมนะครับ ก็ต้องมีขนาด นะครับ 20 แอมป์นะครับหรือมากกว่านะครับผมนะครับขนาดเท่ากันหรือมากกว่านะครับดังนั้นนะครับผมก็จะต่อออกมา จากลูก circuit breaker นะครับเอาเป็นลูก 20 แอมป์แล้วกันนะครับผม ห้ามน้อยกว่านะครับผมนะครับห้ามน้อยกว่านะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเส้นลายจะ พ่วงออกจากด้านบนนะครับผมนะครับพ่วงออกจากด้านบน แล้วเราก็ทำการจ้ำเข้าที่ตัว Safety Breaker นะครับ ทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผม ส่วนทางด้านขาออกนะครับผมสาย ตัวปั๊มของเรานะครับ สายตัวปั๊มของเราก็จะเป็นอาจจะเป็นแบบปลั๊กเสียบนะครับอาจจะเป็นแบบปลั๊กเสียบ ก็คือปลั๊กเสียบในลักษณะนี้เพื่อนๆก็สามารถทำการตัดตัวปลั๊กนะครับผมนะครับตัดตัวปลั๊กออกสมมติว่าผมทำการตัดออกแล้วนะครับ ก็จะเป็น2สายอย่างนี้นะครับเราก็สามารถเอามาต่อผ่านตัว Safety Breaker ตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่จริงก็สลับกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการต่อเข้านะครับ สายที่มาจากตัวปั๊มนะครับก็คือสลับกันได้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะที่1นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการ on main breaker ขึ้นนะครับผมแล้วเราก็ ดูนะครับว่า จะเป็นในลักษณะไหนครับ แล้วก็ทำการ on นะครับลูกที่ใช้คุมเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ทำการ on safety breaker ตัวนี้ขึ้นนะครับผม อันนี้ก็คือเมื่อเราทำการ on นะครับผมก็ทำการ on ปั๊บ ไฟโชว์สถานะก็จะติดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัว มอเตอร์ปั๊มของเราก็จะทำงานด้วยนะครับผมเพราะว่าเราต่อผ่านตัว safety breaker เป็นตัวตัดวงจรเลยนะครับผม ผมทำการ on นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผม อันนี้ก็คือปั๊มน้ำของเราทำงานนะครับแล้วก็ safety breaker ของเรานะครับ ตรงจุดนี้นะครับไฟโชว์สถานะก็จะติดขึ้นด้วยนะครับผมนะครับ ผมทำการปิดนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ไฟก็จะดับไปผมทำการ on ใหม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับก็จะมีไฟโชว์สถานะด้วยนะครับผมแต่ก็มีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกแบบ มีไฟโชว์สถานะหรือไม่นะครับผม ผมทำการปิดนะครับ แล้วก็ทำการปิดตัวนี้นะครับผม นี่ก็คือลักษณะที่1นะครับแล้วลักษณะที่2นะครับผม ผมก็ทำการถอดสายของตัวปั๊มออกนะครับผม อันนี้ก็คือลักษณะที่1นะครับ แล้วลักษณะที่2นะครับผม สายที่เราทำการจ้ำเข้าตัว Safety Breaker ก็อยู่ในลักษณะเดิมนะครับเพียงแต่ว่า เราเพิ่มนะครับชุดนะครับ เราเพิ่มเป็นชุดปลั๊กเพิ่มเข้ามานะครับผม นี่นะครับเพิ่มเป็นชุดปลั๊กขึ้นมา แล้วเราก็ทำการจ้ำสายเข้านะครับที่ตัว main breaker safety breaker ของเราได้เลยนะครับ เส้นสีน้ำตาลผมก็จะต่อเข้าที่ จุดขั้วลายนะครับผม แล้วก็ สีฟ้านะครับ ก็นิวตันนะครับ ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะไปต่อใช้ในลักษณะไหนนะครับเราจะปิดเปิดผ่าน ตัว main breaker เลยก็ได้นะครับ2นะครับผม ลักษณะที่2เราก็เอาปลั๊กมาเพิ่มนะครับเข้ากับตัว Safety Breaker อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มของเรานะครับก็จะเป็นแบบลักษณะแบบปลั๊กเสียบอย่างนี้เราก็สามารถเอามา เสียบกับตัวปลั๊กของเราได้เลยนะครับ เราก็ทำการ on ผ่านตัว Safety Breaker ของเรานะครับ เราทำการ on main breaker ขึ้นนะครับแล้วก็ลูกควบคุม นะครับแล้วก็ทำการ on Safety Breaker ขึ้น นี่นะครับ ทำการปิดนะครับผม นี่นะครับก็คือลักษณะที่2ก็คือแล้วแต่เราสะดวกว่าเราจะเอาไปต่อในลักษณะไหนนะครับเราจะ จ่ายเข้าปั๊มโดยตรงเลยก็ได้นะครับโดยทำการตัดสายของตัวปั๊มออกแล้วก็เอามาต่อเข้าตัว Safety Breaker นะครับผม หรือเราจะต่อชุดปลั๊กนะครับเข้าที่ Safety Breaker แล้วก็ทำการเสียบปลั๊กชุดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราจะใช้งานนะครับ ครับต่อมาเราก็มาทำการ ทดสอบ ลองต่อเข้าตัว ELCB ลองดูนะครับผมนะครับแล้วก็ทำการกดเทสระบบให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมทำการปิดนะครับตัวเมนนะครับ แล้วเราก็ ถอดสายนะครับผม เราก็เอาชุดเดิมเลยแล้วกันนะครับ เอาตัว Safety Breaker ตัวนี้ออกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบกันดูดนะครับแนะนำให้เพื่อนๆทำการต่อสายเข้านะครับ ให้ถูกต้องนะครับผมให้ถูกต้องตามสัญลักษณ์ที่ทางผู้ผลิตกำหนดมาเลยนะครับผม นะครับอันนี้ก็ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ LN อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับถ้ามีจุดต่อสายดินนะครับถ้ามีจุดต่อสายดินผมแนะนำให้เพื่อนๆทำการต่อระบบสายดินด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบตัวอย่างผมไม่ได้ต่อให้ดูนะครับผม เนี่ยนะครับ เราก็ใช้แบบชุดเดิมนี่เลยนะครับผม ผมทำการ on main breaker ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการ on ELCB ขึ้นนะครับ นี่นะครับผมปั๊มของเราทำงานแล้วนะครับ ปั๊มของเราทำงานแล้วเราจะทำการ test ระบบว่า Safety Breaker ของเราถ้าเกิด การช็อตนะครับผมนะครับ เกิดการช็อตขึ้นมานะครับจะตัดวงจรหรือไม่นะครับเราก็ทำการกดปุ่ม test สีเหลืองลองดูนะครับผม นี่นะครับผม เมื่อเราทำการกดปุ่ม test สีเหลืองปั๊บนะครับ Safety Breaker ELCB ก็จะตัดวงจรการทำงานทันทีอัตโนมัติเลยนะครับผม นะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับครับผม KPCP DIY นะครับก็ต้องขอฝากแบรนด์ Nano Electric Product นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับของแบรนด์ Nano Electric Product นี้นะครับผม เอาไว้ให้กับเพื่อนช่างนะครับได้เลือกใช้กันด้วยอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผมครับผม KPCP DIY ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ